สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม ที่รับชมทุกๆท่านนะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ กะสีมาไทยนะครับผม อัปเดตรถหกล้อคันนี้นะครับผม เจ้าล็อกกี้นะครับ กะสีเริ่มเก็บงานแล้วนะครับ นี่
ล็อกไม่มีวันตาย
ล็อกในตำนานนะครับผม
ล็อกไม่มีวันตาย
กะ ตามอายุการใช้งานนะครับ ตามอายุการใช้งาน ผ่านการใช้งานมา หลายปีแล้วนะครับคันนี้ แต่ก็โครงสร้างก็ยังดีนะครับ แต่ก็ยังมีหม่องที่ต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับ กะสิปะผุ นะครับ นี่กะสิมีแผ่นหนานะครับนี่ ปะผุไหมนะครับผม ส่วนพื้นก็เฮ็ดได้ไหมนะครับเนี่ย สำหรับล็อกกี้นะครับโอ้เสียงดัง ผมสี ปะผุเฮ็ดตั้งแต่สีกระบะนะครับ สีหัวสีเอาไว้แบบนี้เลยเดิมๆนะครับ เดิมๆเดิมๆ นี่ ล่างอัดฉีดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ อัดฉีดออกเรียบร้อยแล้ว มองนี้ ที่มันเป็นแดงๆนะครับ เป็นแดงๆที่ว่าเพิ่นเจาะหู้ไว้นะครับเห็นบ่ หู้นี่ก็สิปิดนะครับ เพราะว่าน้ำมันไหลลงมาหาดคัสซี่นะครับมันเฮ็ดให้ขัดกินนะครับนี่ ดีนะครับยังกินแค่ผิวนะครับ ยังบ่ได้กินลึกนะครับ อย่างเช่นจังซี่ก็เฮาก็สิเก็บงานให้ไหมนะครับ ตัดออกเปลี่ยนฝาผุให้ไหม กระบะกว้างนอก2เมตร 2 เมตร 40นะครับสำหรับคันนี้ กระบะกว้าง2 เมตร 40ยาว6 เมตร 30นะครับ พี่น้องก็โทรมาถามหลายอยู่นะครับแต่ว่ายังบ่ทันได้มีไผมาเบิ่งนะครับ มีแต่โทรมาถามนะครับเรื่องราคานะครับ ราคาคันนี้ก็350,000 บาทนะครับเก็บงานกระบะให้ไหม เก็บงานกระบะให้ใหม่นะครับ เก็บสีให้ใหม่พร้อมนะครับ เป็นรถมือแรกนะครับผม เป็นรถบริษัทมือแรก ลำดับที่1นะครับ พี่น้องได้ไปโอนกะเป็นลำดับที่2นะครับ รถบริพาน การใส่งานหนักปานใดนะครับตามที่ผมเบิ่งมา พาเบิ่งทางในนะครับ ทางในก็เฮ็ด กุหลังคาให้ไหม นะครับ ทางใน กุหลังคาให้ใหม่นะครับผมเป็นไงครับโคตรเท่เลยครับผม เก็บงานให้นะครับ ส่วนสีหัวกะ เอาไว้ยังสีดีกว่านะครับบ่เฮ็ดนะครับหรือว่าอยากให้เฮ็ดให้กะมาสั่งกันได้นะครับผม สั่งจองกันได้นะครับ หัวสีคัด ขาบกาวนี่ออกนะครับนี่ สีมันยังบางดีอยู่นะครับ สียังบางดีอยู่ รอเอกสารนะครับพี่น้องหลายท่านก็ว่ายังบ่ทันได้มีเอกสารนะครับ ก็มาเบิ่งจองกันไว้ก็ได้นะครับผม รับประกันให้นะครับเรื่องเอกสาร15 วันนะครับ เพราะว่าผมซื้อเพิ่นมา ผมซื้อเพิ่นมาไก่ ข้างเงินไว้นะครับผม ข้างเงินไอ้ ค่าเหลี่ยมชุดโอนไว้อยู่นะครับข้างไว้20,000 บาท เหลี่ยมชุดโอนมาผมก็สิโอนเงินให้เพิ่นนะครับ ก็ เป็นขอ ตกลงกันไว้นะครับพี่น้องก็เฮ็ดแบบนั้นก็ได้นะครับ มาเบิ่งมาจองไว้ มาเบิ่งมาจองไว้แล้วก็ เหลี่ยมมาตั้งมาเอารถ พร้อมเหลี่ยมไปเลยก็ได้หรือว่าสิเอารถไปก่อนก็ได้แล้วก็เขียนสัญญากันนะครับ ค้างเงินกันไว้นะครับ เหลี่ยมมาก็ค่อย ชำระกัน ตามที่เขาตกลงกันนะครับผม บ่ยากนะครับ รถสืบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ สำหรับรถคันนี้ มีเอกสาร การซื้อขายถูกต้องนะครับ เอกสารซื้อขายถูกต้องนะครับนี่ มันเดิมครับอีหลีนะครับเห็นว่า เกียรติอีสุ หันก็ยังอยู่นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้กะ ผมมีอย่างไรนะครับท้ายเหรียญท้ายหัวให้นะพี่น้องนะครับฝากพี่น้องกดติดตามทางช่องให้น้ำกันแล้วกันนะครับผม สามารถ สามารถเบิ้งเลนเบิ้งหัวก็ได้นะครับบ่จำเป็นต้องว่าเบิ้งเพื่อการซื้อนะครับ เบิ้งเล่นน้ำผม ก็ขอบคุณหลายๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ